แม่งก็คือแม่งเอ้ยปวดเยี่ยวชั่ววูบเลยเนาะ Holy shit! โอ้ เหี้ยเอ้ยแม่งค้างพัดจอก็อันนี้ ทบทวนสักอย่าง ไอออฟไปจนได้เนาะ ไม่เล่นกูเล่นคนเดียวเหรอเนี่ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยจมก็เหลือเอ้ย
兄弟，丢个燃烧弹啊！
แท็กมีนยูฮะ lady แม่งการ์ดจอแม่งก็อันนี้อยู่ไอสัตว์แม่งทันสมัยอัปเกรดเกมเนาะไอ้เหี้ย แม่งหนักกว่า frame drop ไอสัตว์ ในคอนเทนต์เหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย ดีนะไม่คเตะกูนะมึงกวนตีนนะไอสัตว์ กดแชทขับเพื่อนมึงนั่นน่ะ ไปแปลใน Google พอทบทวนเหรอวะไอ้เหี้ย มายึดติด culture วัฒน ภาษาเนี่ย มันชอบใครมันเป็นแบบนี้วะ
点投降，那个人退了，等下点不了了，时间久了。
No no 中国人他赔了เกมนะ那赔了那变成3นะโอเค you know 啊เนี่ยเทนี่好
什么意思？
โอเค中国人
这他妈还有意思吗？
โอเค
把那个傻逼踢了，我们三个点投降，
No no no
是浪费时间，有什么意思？
waste my time 中国人。
มึงอย่าแหลกได้ไหมวะไอสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยแหลก
Fuck you！
มึงนะไอสัตว์กูจะ report มึงไอ้เหี้ยจบว่าเหลือนหัวควายตั้งมา
操你妈的傻逼！
กูจะฟักกันหนูยี่สิหน่อยจบว่าเหลือน
那个好像是跟他一起的。
Wait, fucking say asshole. เหนื่อยเนาะ เล่นกับเพื่อนเนาะ แม่งเยี่ยวชั่ววูบหน่อยนึงแม่งไปฟีลมัน แม่งแรนดอมมาเจอด้วยกันเนาะ มึงอย่าแหลกได้ไหมวะไอ้เหี้ยหัวควายอัปเดตแม่งไดเวอร์เกมนี้เว้ยเอ้ยสัตว์ คุณหัวเว้ย เล่นระเบิดเต้า ไดเวอร์ไหม มันเอนจินเก่าอ่ะ โอ้น่าจะบ่นเว้ย ขอแต้มหน่อยแป๊บเดียวก็จบแล้วแหละไอ้เหี้ย โอ้โหยิงไม่ทันเหี้ยเลย ลองมาวะ เอารูปเมียมึงมาเข้าด้วยนะ <laughs> แม่งคารมแปลกหน้ากู เหนื่อยใจ <laughs> ไอสัตว์อย่างกับ aimbot ไอ้เหี้ยไอ้นรก ไอ้เหี้ยฝั่งนั้น hack เหรอวะไอ้เหี้ย พ่อมึงได้ไอดอลเป็น pro player นะชิบหาย โอ้ยอีกโอ้
Let's go, my brother.
สัตว์เอ้ย เหนื่อย โอ้โห ไอสัตว์ wallhack ไอ้เหี้ย เออโอ้ แต้มกูมีเยอะไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์นานๆที
Let's go, fellas.
แล้วกูทนคอนเทนต์หน่อยนึงไหนแค่ไปมาเฟียหน่อยนึงละ เกมนะ ไอสัตว์เอ้ยเหี้ยไอ pro player หัวควย <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยจอห์นวิกไอสัตว์ แต่เจริญจริง เขาพยายามจะสื่อให้กูรับรู้เนาะไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ชายหน้าเรา I'm sorry man เอ้ กูเงียบจัดเลย เหนื่อยครับ โอ้โห มามัน report แม่ง มีเวลาว่างมาสนกูหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย เกมหมาเนาะไอสัตว์ หมาแม่ง หมาเห่าเก่งเนาะ ไปอ้างแต่หมาแม่งรู้ความหมายตายแม่งสนเหนื่อยกับทบทวนพจนานุกรม อ้าวค้างเหี้ยอะไรเนี่ย นานๆทีคอนเทนต์เนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้มีบ่อย หรือเปล่า เขาเล่นเกมบ่อยอย่างนี้จน อยู่มานานแล้วก็ไม่น่าแปลกวะ โควิด ทบทวนน่ะ เจอหลายแบบอ่ะ อันนี้แค่นานๆทีผมแต่เจอทบทวนคิดน่ะ ไม่ได้พูดเพราะขนาดนี้นะวันนี้ ทบทวนอดีตแล้วเหนื่อยวะ